เบื้องหน้าพวกเขาคือครอบครัวธรรมดา แต่ในบ้านหลังนี้มีความลับเล็กๆซ่อนอยู่ ความลับที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์มักจะเกิดขึ้นได้เสมอ แค่ต้องมองให้เห็น และครอบครัวอัศจรรย์ก็มองเห็นมันได้ชัดกว่าใคร คุณพ่อ คิน ผู้พิทักษ์เรื่องเล่าเก่าแก่ คุณพ่อผู้มีแววตาเป็นประกาย ราวกับเก็บดวงดาวไว้ข้างใน คินไม่ใช่แค่วิศวกรธรรมดา แต่เขาคือผู้พิทักษ์เรื่องเล่าเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาในตระกูล เขาสอนให้ลูกสาวรู้ว่า ใต้เตียงไม่ได้มีแค่ฝุ่น แต่มีทางเชื่อมไปยังดินแดนของเหล่าภูตตัวจิ๋ว และในสวนหลังบ้านก็มีต้นไม้ที่กระซิบเล่าเรื่องราวของสายลมได้ คุณแม่ พราว นักพฤกษาศาสตร์เวทมนต์ รอยยิ้มของพราวสามารถทำให้ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา กลับมาเบ่งบานได้อีกครั้ง เธอคือคุณแม่ผู้มีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับพืชพันธุ์ ต้นไม้ในบ้านของเธอไม่ได้แค่สวยงาม แต่ยังสามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์ของคนในบ้าน หรือแม้กระทั่งช่วยหาของที่หายไปได้ เธอคือหัวใจที่อ่อนโยนและเป็นพลังให้กับครอบครัว น้องนารา เด็กหญิงผู้มองเห็น ในขณะที่เด็กคนอื่นเห็นแค่ของเล่น นารามองเห็นชีวิตในนั้น ตุ๊กตาหมีของเธอคือเพื่อนร่วมผจญภัยผู้กล้าหาญ และเงาบนกำแพงก็คือเพื่อนคุยยามค่ำคืน นาราคือคนเดียวในรุ่นนี้ที่สืบทอดพลังของครอบครัวมาเต็มเปี่ยม เธอคือผู้ที่มองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คนอื่นมองไม่เห็น และการค้นพบของเธอก็กำลังจะนำพาครอบครัวไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะคาดคิด